สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมอยู่กับเกม Roblox เนี่ยที่มีชื่อว่า bladeball กันนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ดูคนกำลังนั่นกันอยู่ ตอนนี้ bladeball ก็มี skill ใหม่แล้วนะ ก็คือนี่นี่ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากก็คือซื้อสามร้อยเหรียญ เอ้ยสามพันเหรียญ ขอโทษครับทุกคน โอ้ skill ที่เท่ก็มีเยอะแยะนะ อันนี้ก็ skill ล่องหนผมมีหนึ่งพันเจ็ด เจ็ดสิบห้าอยู่ แต่ผมขี้เกียจซื้อ เดี๋ยว มีคนพูดว่าไฮโซปิง <laughs> ตอนนี้ก็รอเวลานะทุกคน เฮ้ยรอเราพวกนั้นเล่นกันเสร็จก่อน ใช่ร้องโอ้ย <laughs> อะไรของเขาเนี่ย ฮะสวัสดีครับ อ๋อคุยกับคนนี้ เอาแบบคลาสสิก ผมชอบนะ แบบคลาสสิก โอเคมาทุกคน นี่นี่นี่ยืน เอ เอฟ เค ไว้ โอ้ไม่ทันอีกแล้วว่ะ มันไวมากเลยทุกคน โอ้สองร้อยห้าสิบ Robux โอ้ ไม่เอา โอ้ไดโนเสาร์ <laughs> มีไดโนเสาร์ด้วย น่ารักอ่ะ คนเนี้ย เฮ้ย ผมซื้อนี่ดีกว่า โอ้โห แพงทั้งนั้น <coughs> อืม ยิงนะโอ้โห ตึงไหมคะ พรุ่งนี้อะไรเนี่ย <coughs> โอ้ยเสียงแหบจัง ใส่ตุกหรือเปล่าเนี่ยเรา มีทุกคนตอนนี้ในสนามก็เหลือสองคนแล้วนะ อ่ะโอ้โห ขนาดบอลไม่ได้เร็วก็ตาย มันไม่ได้ สามรอบ ปกติผมชอบอ่านนะเนี่ยไอ้ข้างบนอ่ะไม่รู้ว่าพวกเขาพิมพ์อะไรกัน ดึงครับ <laughs> เฮ้ย โอเคผมจะยืน เอ เอฟ เค จึง เอ เอฟ เค ไว้ เอ เอฟ เค ไว้ เฮ้ยไอ้พวกนี้ผมกลัวนะ อุ๊ย เฮ้ยอย่าเข้ามาเดี๋ยวผมตาย ตึงไปทางนู้น เอออย่างนี้สิ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามานะเว้ย โอ้โอ้ เอ้ย ไปนู่นเลย เฮ้ย เดี๋ยวบอกว่า ไปนู่นเลย เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ เอ้ย แค่ยืน เอ เอฟ เค ก็ชนะแล้ว <laughs> แต่ก็ขยับนิดหน่อย มาทุกคนผมจะยืน เอ เอฟ เค ไว้ เอ้ย ตึง เอ้ย เอา เอา อยู่ใกล้คนมันก็น่ากลัวนะ เฮ้ย พวกนี้ก็เสี่ยง เสี่ยง นี่อย่ามาได้ไหม นี่อย่ามาได้ไหม โอเค ตอนนี้ตัวผมก็ขึ้นออโรราแล้ว หืม ตึงตึง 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 ไปตรงนี้ต้อง ตรงนี้โล่ง ตรงนี้โล่งมาก เอ้ย <laughs> ไอ้นี่แกจะเอา เอ้ย อืม อันไง ตอนนี้ก็เหลือแค่สองคนแล้ว เข้ามาสิ อยากใกล้ๆอ่ะ พุ่งใส่เลย โอ้ อีกแล้ว ชนะอีกแล้ว เวอร์ <laughs> มารอบสุดท้ายแล้ว โอ้ยแรงโคตร โอเคทุกคนยังไงเนี่ยผมขอลาก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ สำหรับนี้เนี่ยผมขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย ปิดคลิปพร้อมกันนะ สาม สอง หนึ่ง